สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับช่อง Patty Story Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวโพลารอยด์รูป bts กับ blackpink นะคะ อันนี้เราพากย์เสียงเอาเนาะ เพราะว่าเสียงในคลิปไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ข้างหลังด้านหลังเราก็จะมีโปสเตอร์รูป bts อยู่นะคะ สังเกตได้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันที่รูปที่หนึ่งได้เลยค่ะ รูปที่หนึ่งก็จะเป็นพวงกุญแจ bts หมดทั้งวงเลยนะคะ นี่น่ารักมาก ต่อไปรูปที่สองนะคะ รูปที่สองก็จะเป็นเอ่อ bts World นะคะ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ นี่นะคะ ต่อไปรูปที่สามเลยนะคะ รูปที่สามก็จะเป็นรูป bts ทั้งวงเหมือนกันเลยนะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะ ต่อกันที่รูปที่สี่เลยค่ะ รูปที่สี่ก็จะเป็น bts ทั้งวงเหมือนกันเลย อันนี้จะเป็นเสื้อแนวพาสเทลหน่อยๆ ต่อมาก็จะเป็นรูปของจองกุกนะคะ จองกุก bts เนาะ น่ารักมาก แล้วก็จะเป็นรูปจิน bts นะคะ น่ารักมากเลยเหมือนกันเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นรูปของ V bts นะคะ V ต่อมาคนต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทั้งวงเลยนะคะ ทั้งวงก็น่ารักเหมือนกัน สวยมาก ต่อมาก็จะเป็นทั้งวงเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้สั่งมาจาก Shopee เนาะ ฝากเพื่อนสั่ง ต่อมาก็จะเป็น bts ทั้งวงเลยแบบแคมปิ้งก่อไฟนะคะ อันนี้ แล้วก็จะเป็นทั้งวงอีกเช่นกันนะคะ ต่อไปก็จะมีรูป blackpink ด้วยเหมือนกันนะ รอดูได้ อันนี้จะเป็นรูป J-Hope นะคะ J-Hope ต่อที่รูปต่อไปเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเข็มกลัด bts นะคะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก ชอบมาก เดี๋ยวจะลองเอิ่มติดให้ดูนะคะว่าจะได้ไหม นี่ เสร็จแล้วออกมานี่เสื้อเป็นรูเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะติดออกมาก็สวยมาก น่ารักมากนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเอิ่มรูป blackpink แล้วนะคะ รูป blackpink คนแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเออเจนนี่นะคะ เจนนี่ก็น่ารักเหมือนกัน แล้วก็ลิซ่านะคะ รูปลิซ่าจะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าอชอบลิซ่าเป็นพิเศษนะคะ ลิซ่าเช่นเดิม แล้วก็ลิซ่าอีกแล้วนะคะ ลิซ่า แล้วก็จะเป็นลิซ่าเหมือนเดิมนะคะ พี่ลิซ่าน่ารักมาก แล้วก็จะเป็นโรเซ่นะคะ โรเซ่ คนต่อมาก็จะเป็นพี่ลิซ่าอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็เอิ่มต่อมาก็พี่ลิซ่าเหมือนเดิมนะคะ ลิซ่า แล้วก็พี่จีซูนะคะ อันนี้พี่ใหญ่เลย แล้วก็ลิซ่าอีกแล้วนะคะ ลิซ่าจะเยอะมากเลยนะคะเนี่ยในเนี้ย ต่อมาก็จะเป็นเออลิซ่านะคะ ลิซ่าอีกแล้ว แล้วก็เอิ่ม เจนนี่นะคะ เจนนี่ แล้วก็เจนนี่อีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ภาพไม่ค่อยชัดเนาะ แล้วก็พี่จีซูนะคะ พี่ซู ต่อมาก็จะเป็นรูปของเจนนี่อีกแล้ว แล้วก็ลิซ่าแล้วนะคะ นี่น่ารักมาก เออรูป bts ยังไม่หมดนะคะ เมื่อกี้ลืมให้ดูเนาะ นี่จะเป็นรูป bts แบบทั้งวงเลย ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ของจิน bts นะคะ เอ่อ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทั้งวงเลยนะคะ ทั้งวงเลย อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ bts แบบทุกคนเลยนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นรูป J-Hope นะคะ รูปสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน